เวลาเราภาวนาหลวงปู่เคยพูดอยู่เสมอต้อง ตั้งศรัทธาขึ้นมา ว่างานที่เราทำนี่งานการภาวนาเป็นงานที่สำคัญ เพราะมันเกี่ยวกับจิตใจของเราโดยตรง จิตใจของเราเป็นที่อยู่ของกรรมกรรมก็การกระทำของเรา ทั้งในทางดีทั้งไม่ดี ถ้าว่าจิตใจไม่ได้อบรม กรรมของเรามันไม่แน่นะ เดี๋ยวเกิดเบื่อขึ้นมาสร้างความดีมาก็พอแล้วไม่เห็นได้ผลทันตา ก็ละเลิกเลย ในใจของเราก็เลยกลับมาเป็นศัตรูกับตัวเอง เพราะไม่มีศรัทธา ก็หลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้เรามันไม่แน่นะแต่สิ่งที่แน่นอนก็จิตใจของเรานี่แหละ เป็นที่มาของแห่งความสุขความทุกข์ทั้งหลาย แต่จิตใจของเราไม่ได้อบรมมันก็ไว้ใจไม่ได้ เหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตมันก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าที่แน่นอนก็ใจของเรามีสติมีสัมปชัญญะกับความรู้ตัว มีสมาธิมีปัญญา มันก็พอเอาตัวรอด ถ้าว่าคุณธรรมเหล่านี้ไม่มีถึงจะวางแผนขนาดไหนเกี่ยวกับอนาคตมันก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นเรา อบรมเครื่องมือของเราให้ถนัด เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาเราจะได้เชื่อตัวเอง ก็ที่เรามีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันมีหลายขั้นนะหนึ่งศรัทธาในการตรัสรู้ของพระองค์ ว่าพระองค์ตรัสรู้ สิ้นทุกข์จริงๆ พระองค์ตรัสรู้อย่างไรก็ด้วยการกระทำของพระองค์ด้วยคุณธรรมของพระองค์ที่มีอยู่ในจิตใจ ซึ่งเป็นคุณธรรมใครๆก็มีได้ พระองค์ไม่ได้ ผูกขาดว่าเป็นของพระองค์เองเราเกิดมาพร้อมหมดเลยพระองค์เองก็ต้องอบรม สร้างให้มันมีขึ้นมา เราก็พอมีทางที่จะสร้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามีศรัทธาในพระองค์ก็น่าจะมีศรัทธาในตัวเองด้วยว่าเราทำได้ เพียงแต่ว่าตั้งใจเดินตามแบบของพระองค์ท่านวางแผนอย่างไรท่านบอกทางอย่างไรแล้วก็เดินตามทางนั้น แต่ทีนี้อยู่ที่ว่าเราก็ต้องฝึกจิตใจของเราให้มีปัญญาของตัวเองด้วย เราเพียงแต่ทำตาม คำสั่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ก็ต้องพลิกแพลงดูจิตใจของเรา พระท่านบอกแต่หลักใหญ่ๆเราก็ต้องดูแลรายละเอียดของเราด้วย เรียกว่าเริ่มพึ่งตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็พยายามมีศรัทธา ในความดีของเราที่เราสร้างได้ ศรัทธาในความสามารถของเราที่จะสร้างได้ ก็เพราะมาจากศรัทธาใน คำสอนของพระองค์ศรัทธาในคำสอนโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องกรรมนี่แหละ ถ้าเราไม่เชื่อนะแล้วก็ ใครที่ไหนจะเอาใจใส่การกระทำของเจ้าของก็จะทำตามอำเภอใจนึกอยากทำก็ทำไป แต่ที่เมื่อเรานึกถึงว่ากรรมของเรามีผลทั้งในปัจจุบันด้วยทั้งในอนาคตด้วยอันยืดยาวออกไป เราก็ต้องระมัดระวัง นึกถึงผลก่อนอย่าไปนึกถึงเฉพาะอารมณ์ที่อยากพูดอยากทำ ต้องนึกถึงผลที่จะออกจากการกระทำของเรา เราจะได้เป็นคนมีนิสัยรอบคอบขึ้นมา เมื่อเรารอบคอบขึ้นมาจิตใจของเราก็จะเรียบร้อยขึ้นมาด้วย เมื่อจิตใจเรียบร้อยแล้วชีวิตของเราก็ราบรื่น พอเราดูในต้นเหตุ ถ้าเรามีศรัทธาในต้นเหตุนั้นอย่างอื่นก็ค่อยคลี่คลายไปตามด้วย